เดี๋ยวให้เขาทักทายแบบภาษาพนมเปญบ้านเขา
อ่า
พี่สังทักทายเลยครับ
ให้คนพนมเปญกดไลค์กดแชร์มาด้วย
ขอดูไปด้วยแล้วกันเพราะว่าจะได้ทักทายได้สวัสดีคุณหน่องโคกคามด้วย คุณอาลีฟด้วยนะครับแล้วก็คุณโตโน่นครสวรรค์
โอ้นี่
เอาทักทายทักทายนะฮะแล้วก็ขอบคุณคุณนงนุชด้วยนะฮะขอบคุณด้วย
จุงกะ
นะครับ
จุงกะ
วัชรพลขอบคุณมากนะฮะ นะฮะสลบไปเลยนะครับ นะครับอ่า
ครับผมก็
อาจารย์ปอยังดูอยู่นะครับ
จำเรียบสูรบองโอน
คุยคุยไปเลยบอกเขาบอกเขา
กรบเนี่ย
อ่าแล้วก็คุณวรพลภูมิแสง
โจลมองไงเน่บาท
นะฮะหลายๆคน
ขมาดก็ออดคุณเจริญเจริญบาน
แล้วก็ คุณเจริญเนียงเจิดนะไปเฮียเบาๆ
ไม่เอาบองโอน อ่านคอมเมนต์อะไร
นุ้ยนุ้ยนี่เขาพูดมาไม่รู้เรื่องเลย
เอางี้ อ้าวเขาพูดมาให้พี่พูดเดี๋ยวนุ้ยแปลเป็นไทย
เออเนี่ย
ได้ได้นะ
พี่พูดแล้วผมแปล
โอเค
จุงกะ จำเรียบสูรบองโอนกรบกรบเนี่ย
ให้แปลยักหน้านะ ให้แปลยักหน้า
ต้องให้พยักหน้าด้วยอะไรวะ
ไม่น่าสงสัยเลย
จะได้รู้ว่าจบตรงไหน
เออเออ จำเรียบสูรจุงกะบองโอนกรบ
จุงกัดจุงกัด
อะ
อะไรมึงตบทำไมเนี่ย
อะไร
ก็มันบอกยุงกัด
ยุงกะยุงกะไม่ใช่ยุงกัดไอ้ไฟ
อ๋อ
จุงกะสวัสดี
เออ
จำเรียบสูรจุงกะ
ยังยังเงาเงาเงา
ไม่มี
อะไรวะมุกมากองอยู่ตัวเดียวเลยเว้ย
จำเรียบสูรกรบกรบเนี่ย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่มาดูกันนัวเนีย
ไงนะขมาด
ยังไงยังไงนะ
สมอรกุล
ยังไงนะเข้ามาเหอะเข้ามาเหอะถ้าเข้ามาเราขอบคุณ
อ๋อ
ที่ได้มาชมกันในวันนี้
เมียงรองตรอยนาเปรียบ
เฮ้ย
มันแซงกูตอนไหนเนี่ย
เฮ้ย
เหมือนนัดกันมาเลย
คอมเมนต์ต้องผม
เออนักร้องอีกคนหนึ่งจะมาแนะนำวันนี้เขาชอบร้องเพลงอยู่ไหนฮะอยู่ไหนเขาเชิญแล้วเชิญเลยครับไม่ต้องไม่ต้องใช้ดนตรีครับเชิญเลย
เชิญเลยครับ มาฮะ
ครับขอเชิญครับ
ตึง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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ตึงตึง
นักร้องผม
คนไหนอะเขามึงเรียกใครอะ
นี่ไงไอ้มาเนี่ยมาเนี่ยนักร้องผมอะ
เออชื่ออะไรต่ออะไรเขาก็
จะมาฝากนุ้ยว่าให้
อ๋อ
ไม่รู้เลย
นุ้ยดูว่าร้องเพลงได้ไหมร้องเพลงดีไหม
ได้เดี๋ยว
อ่ะมามาฮะนี่นี่
เดี๋ยวอยู่ค่ายผมเลย เตรียม
เป็นคนชอบร้องเพลง
เฮ้ยคนนี้เหรอ
วันนี้เลยบอกว่าให้มาคุยกับนุ้ยแล้วกันเดี๋ยวให้นุ้ยถามว่าเออจะร้องเพลงได้ไหมดีไหมลองฟังเขาร้องก่อน
แล้ววันนี้ไลฟ์สดคนดูทั่วประเทศด้วยทำไมแต่งเนื้อแต่งตัวไม่สุภาพเขาใส่รองเท้าผ้าใบใส่อะไรกันนี่ใส่รองเท้าแตะมา
ครับ
คุณไม่ดูนักร้องคุณเลย
ก็ ที่บ้านเขาจนฮะบ้านเขาจน
มันยังไงฮะ
ไม่มีเงินซื้อรองเท้าแตะอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
ครับก็เลย
นี่รองเท้าแตะ
ไม่มีเงินซื้อรองเท้าแตะ ไม่มีเงินซื้อรองเท้าผ้าใบ
เออรองเท้าผ้าใบแล้วก็รองเท้าแตะมา
เออเออเออ
ก็เลยตอนนี้ก็จะเก็บตังค์มาซื้อรองเท้าผ้าใบครับ
โอเคได้ได้ได้
อ่าฮะ
อยากจะรู้ว่ารองเท้าแตะจริงไหม
ครับผม
ครับผม
นี่ครับ
เฮ้ย
นี่อะไรอ่ะ
คุณเอาไปเฮ้ยคุณสกปรกปะเนี่ย
นี่คืออะไรฮะ
ไม่สกปรกครับ
คุณเอารองเท้าไปทำอะไรอย่างนั้นน่ะ
นี่ไงรองเท้าแตะ
ป้า
อ่า
ทีเด็ด
อันไหนเบาๆช่วยกันแค่นะ
ดี
เอาให้หลังหักแม่งเลยวันนี้
ดีมาก ไหนบอกพี่เตี้ยตายแล้วไง
เตี้ยไหน
คนละคน
คนละคน
เขาร้องเพลงเพราะเหรอครับคนนี้
เขาเป็นเงาเสียงของคุณยิ่งยงยอดบัวงาม
เฮ้ยจริงหรือเปล่าคุณยิ่งยงยอดบัวงามผมไม่เห็นเงาเสียงเขาคือคุณป๋องแปงหมาแมว
โอ้นี่เหมือน
อันนั้นยังไม่เหมือนเท่าไหร่
คนนี้เหมือนกว่า
เขา เขาเป็น นักร้องเขา
อ่า
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ไอ้ตายที่เก่งไอ้ตบคนนู้นคนนี้
เออ
วันนี้ตัวปู
พอเขียนคิ้วก็มาเล่นฮาคุณนี่ <laughs> นี่ เอกลักษณ์ของยิ่งยงทำยังไงทำให้เขาดูเลยเนี่ยเห็นไหม
เอาเยอะเอาเอกลักษณ์เขาโอ้
ใครไหม <laughs> เห็นไหม
อ่านอะไรนักหนา
อะไร นี่เขาบอกว่าเอฟ
ยืน
ซี เอฟ ซี
ยืนมองเป็นลิงรอกล้วยเลย
อ่านคอมเมนต์
เหมือนเหมือนเหมือน
ช่วยอ่านคอมเมนต์
นี่เขาบอกเอฟ ซี จากต่างชาติมา
โอ้ เอฟ ซี จากอังกฤษ
อังกฤษอังกฤษ
เราก็มองใครเป็นอังกฤษ
เอ็ก
น้องหมูร้องเสียงยิ่งยงอ่ะฮะ
ลองฟังดูได้
ครับผม
ขอสักเพลงหนึ่ง
อ่ะ
อ่า
ยอมรับโดยดีว่ามีเมียแล้
โอ้ยชี้ด้วย
ว เคยรักเมียแน่วแน่ ไม่แปรเปลี่ยนผัน เมื่อมาเจอเธอ เก็บไปเพ้อจนใจไว้วัน ลงเอยเรารักกัน เบ่งบานอยู่ที่
ต้องหยุดแค่นี้
ทำไมฮะ
ไม่มีลูกตบ
นี่เหรอโอ้นี่ต้องต้องมาตบที่ผมด้วย
มันนั้น มันนั้นแย่ไปชั่วโมงนะเชื่อกู
แต่สดจริงเฮ้ยเสียงได้เสียงได้
แต่ผมมีข้อแม้อย่างหนึ่งว่าเขายังไม่มีชื่อถ้ามีชื่อเนี่ยมันจะมีชื่อเสียงโด่งดังอยู่ในการตั้งชื่อนะฮะ
พี่แอนพี่แอน
เออ
ตอนนี้ชื่อหมูโอ้ชื่ออะไรเนี่ยตอนนี้
พี่แอน
ชื่อหมู
หมู
มันดูไม่ดี
หมูเชิญยิ้ม
ถูกต้องครับ
เออ
พรทิวาฟ้าประธาน
เออ
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้เพลงนี้มันโบราณไป
ผมว่าชื่อ
ทำไมอ่ะ
ชื่อมันแบบว่าไม่สะดุดหู
ครับผม
เดี๋ยวนี้นักร้องนะถ้าจะเป็นนักร้องได้จริงๆนะ
ปัญจพร ม่วงสวรรค์
มันเป็นชื่อคนธรรมดาพี่
อันนั้นหมอลำนะหมอลำแล้ว
นะ
มันไม่เด่น
มันไม่เด่นใช่ไหมพี่
ใช่จริงๆแล้ว
ศักดาฟ้าประยูน
โอ้เอามาต่อยกับใครกันเนี่ย ต่อยคู่ไหน
อะไรผมตั้งชื่อคุณไม่เอาหมดเลยเหรอ
มันเป็นมันไม่ไม่ใช่ไม่สะดุดเลยมันชื่อนักมวยมันเป็นชื่ออะไรบ้าง
มันมัน
นี่
ชื่อนักร้องมันต้องไงพี่อัน
ชื่อนักร้องเนี่ยสังเกตดูนักร้องที่ดังตอนนี้มีใครบ้างที่กำลังดังและฮอตที่สุดส่วนมักจะใช้สัตว์ฮะ
เป็นชื่อสัตว์นะอย่างเช่นยกยกตัวอย่าง
เออ อ้าวนี่ไง
หนูมิเตอร์
น่ะเป็นไง
กุ้งสุธิราช
อ่า
จิ้งหรีดขาว
วงเทวันแล้วใครกัน ตาตายอรไทย
กระ ตา
ไก่พันนิพา
นี่นี่กษัตริย์
ก็ดัง
ตั๊กแตนชลดา
เออ
กิ้งก่าชนประธาน
ไม่มี
นั่นนักร้องเพลงแปลงฮะคนละคน
เออ
ต้องออกชื่อสัตว์เหรอ
ต้องออกชื่อสัตว์
เขาชื่ออะไรดีฮะ
อย่างนี้นะถ้าคุณอยากดังนะฮะคุณต้องเอาชื่อสัตว์มาด้วย คุณต้องชื่อ เฮีย
จริงเหรอ
ถ้าชื่อเฮียนะแม่งสะดุดตาเลยอะ
สะดุดหูด้วย
สะดุดหูด้วยทำปกเทปนี่ เฮียแลบลิ้น
โอ้โห
สองแฉก
ครับแล้วมันจะ
ชื่อไอ้เฮีย
ให้เขาหลบไปก่อนไหม
หลบไปก่อน
แล้วพี่ช่วยประกาศ
เขาคนหนองปรือนะ
รู้ได้ไง
เอาอยู่บ้านเขาอยู่หนองปรือ
ก็มีเฮีย
มีใช่ไหม
เดี๋ยวเกี่ยวอะไร
มีทั่วประเทศเลย
ที่จะพูดเฮียอะไรก็พูด
เป็นชื่อนักร้อง
เออแล้วเอามาใช้เป็นชื่อนักร้องดังดัง
เกี่ยวอะไรกับหนองปรือวะ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านที่ชมไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้ ท่านจะได้พบกับนักร้องน้องใหม่ เป็นดาวรุ่ง พุ่งแรง พร้อมหรือยังครับท่าน ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับ ไอ้เฮีย
พบกับเฮียหนองปรือได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ เฮียมาแล้วครับ วันนี้เฮียดีใจเป็นอย่างมากเลย ได้มีโอกาสพบกับพ่อแม่พี่น้อง เฮียถือคติที่ว่า ความดังไม่คงที่ ความดีสิคงทน
ต้องความเฮี้ยที่คงทน
ความเฮี้ยสิคงทน
เฮ้ย ดีถูกแล้ว
รักเฮี้ย สงสารเฮี้ย เวลาเจอเฮี้ยอย่าเอาไม้ตีเฮี้ยนะครับ เฮี้ยสัญญาว่า ถ้าไปเล่นใกล้บ้านพ่อแม่พี่น้องเมื่อไหร่ เฮี้ยจะขึ้นบ้านท่าน วันนี้เฮี้ยไม่ได้มาคนเดียว เฮี้ยมากับเพื่อนเฮี้ย ไอ้พวกเฮี้ยเนี่ยแหละ
บางคนคอมเมนต์มา
ว่า
ไอสัตว์ก็ได้ เอาแบบที่พี่หลุยเล่นกับพี่เท่ง
อ๋อครับ
ตลกมันก็อย่างนี้แหละครับ
ครับ
ดูกันไปสนุกสนาน
ครับ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวให้เขาร้องสักเพลงแล้วกัน
อ่ะ
ชื่อเพลงอะไรครับ
คาถามหานิยม
คาถามหานิยม
ครับผม
โอเค
เอาเลยเพลงเนี้ยร้องยากหน่อยนะ
ตีดีคีย์ไหนคีย์ไหน
คีย์ F
F มัน เสียงไหน
นี่ก็ซื่อ
โอ้โห
โอ
แต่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 เตรงเตรงเตรง อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นอะไรไอ้เหี้ย ไม่เป็นอะไรพี่เหี้ย
เสียงแหบ
ฮะ
เสียงแหบ
เมื่อกี้พูดยังพูดชัดอยู่เลย
ทำไมเพลงนี้มันต้องขึ้นโอมเนี่ยโอมเนี่ยมหาเสน่ห์เลยนะ
นั่นเลยดิ
ลองมาได้แล้วเสียงแหบ
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นไอ้ตรงโอมไม่ได้ทีเดียวนะ โอมไม่ได้นิดเดียว
ผมว่าให้นักร้องพี่ไปกินน้ำลงน้ำร้อนอะไร
เออเอาไหมเอาไหมสักหน่อยน้ำร้อน
มะนาวปั่นไหม
เออเออ
กินแล้วไม่หาย
เออไอ้ไอ้น้ำส้มปั่นอ่ะ
กินแล้วไม่หาย
โซดาปั่นไหม
กินแล้วไม่หาย
เออสามล้อปั่น
กินอย่างไส้ไก่แล้วไม่หาย
เขาบอกว่ากินยันไส้ไก่ก็ไม่หาย
แล้วมันจะโอมได้ไงเพลงนี้เสน่ห์ของคาถามหานิยมมันต้องโอม
นักร้องคนนี้แย่มากเดี๋ยวเดี๋ยวผมช่วยแล้วกันนะ
เออ
เดี๋ยวผมช่วย
เอาเดี๋ยวผมทำดนตรีให้
ครับผม
แต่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  ตริงตริงตริง
จะเป่าคาถามหาระรวยโดนหัวใจคนสวยให้มาหลงเสน่ห์ ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาเปร ทั้งที่อยู่โรงงาน จะเสกคาถาลงหน้าหน้าทองให้ฉันมีชื่อกองอยู่ทั่วทุกมุมบ้านอย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานนานเป็นขวัญใจชาวบ้านทั่วถิ่นฐานเมืองไทย ต้องคาถาทั้งสี่ พบคนใจ
ทำทำ เดี๋ยวเฮ้ยนักร้องมึงอยู่ก่อนดีกว่าเฮ้ยผมว่าให้บริษัทออนป้าเขาไปทำเทปให้ไก่เฮียนี่ก่อนดีกว่า
ติดตามความบันเทิงหลากหลายรูปแบบได้ที่ Channel Right Comedy กด Subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนคลิปสนุกๆให้ท่านได้ดูกันครับ